สวัสดีครับ วันนี้ผมมีเก้าอี้ Coleman นะครับรุ่น Deck Chair นะครับเป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับที่ขายดีนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นยอดนิยมเลยนะครับ ใครหลาย ๆ คนที่ต้องมองหานะครับแข็งแรงทนทานนะครับ น้ำหนัก รับน้ำหนักได้ประมาณ ร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลนะครับ ซึ่งรับน้ำหนักได้ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ มีที่นั่งค่อนข้างที่จะใหญ่และกว้างนะครับ และแถมไม่พอก็ยังมีโต๊ะอเนกประสงค์อยู่ด้านข้างอีกด้วยนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูฟังก์ชันกันตัว Deck Chair ตัวนี้นะครับ ว่ามีฟังก์ชันอะไรกันบ้างแล้วก็ขนาดกันเท่าไหร่นะครับผมขออนุญาตนะครับผม Deck Chair นะครับเป็นเก้าอี้สำหรับภาคสนามนะครับ ค่อนข้างที่จะนั่งแล้วมีพนักพิงด้านหลังนะครับผม มีที่วางแขนซ้ายขวานะครับ ตัว ที่วางแขนนี่สามารถถอดออกได้นะครับ เป็นลักษณะแผ่นแผ่นเวลโคนะครับ สามารถดึงถอดออกได้ โครงนะครับทำจากเหล็กนะครับ ค่อนข้างที่จะมีน้ำหนักนิดนึงนะครับ ตัวเก้าอี้ Deck Chair รุ่นนี้นะครับ น้ำหนักของเขานะครับอยู่โดยประมาณ ห้าจุดห้า กิโลนะครับน้ำหนักโดยประมาณ ห้าจุดห้า นะครับ มีโต๊ะด้านข้างนะครับ สามารถวางแก้วที่แบบมีหูจับแบบนี้ได้นะครับ สามารถวางแก้วแบบที่มีหูจับแบบนี้ได้ เนื่องจากมันจะมี ร่องสำหรับที่วางแก้วโดยเฉพาะเลยนะครับผม ตัวโต๊ะนะครับก็สามารถพับเก็บได้นะครับ ตัวโต๊ะก็สามารถพับเก็บได้ เดี๋ยวเรามาดูขนาดนั้นก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะบอกวิธีกางนะครับ เอาบางคนสอบถามเข้ามา ตัวนี้ค่อนข้างที่จะกางยากนิดนึง เนื่องจากมันค่อนข้างที่จะแข็งนะครับ แต่ที่จริงมันก็ไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะครับ ถ้าเกิดเราออกแรงอีกนิดนึงนะครับผม เดี๋ยวลองดูเรื่องขนาดนั้นก่อนแล้วเดี๋ยวผมแนะนำเรื่องการพับแล้วก็การกางนะครับผม ตัวระดับตัวของเก้าอี้นะครับ ความสูงของเขานะครับ ระดับสูงถึงมัน บริเวณที่นั่งนะครับ โดยประมาณนะครับอยู่ที่ประมาณ สี่สิบเจ็ด เซนนะครับ สี่สิบเจ็ด เซนนะครับระยะในการนั่งซ้ายขวานะครับ ระยะในการนั่งซ้ายขวาอยู่ราวๆประมาณ หกสิบ เซนนะครับ ระหว่างช่องว่างตรงนี้นะครับ ซึ่งช่องว่างเนี่ยให้ช่องว่างที่ค่อนข้างที่จะ ใหญ่นะครับ คนตัวใหญ่ก็นั่งค่อนข้างจะสบายนะครับ พนักพิงนะครับจากท้ายขึ้นมานะครับ ก็ราวๆประมาณ สามสิบแปด เซนนะครับ ความลึกนะครับ ความลึกในการนั่งนะครับ ก็อยู่ราวๆประมาณ สามสิบเจ็ดถึงสามสิบแปด เซนนะครับ ช่วงความลึกนะครับผม ความสูงรวมนะครับ ความสูงรวมถึงด้านหลังนะครับ ก็อยู่ประมาณ เจ็ดสิบแปด เซนนะครับ ความสูงรวมรวมถึงพนักพิงนะครับ อยู่ประมาณ เจ็ดสิบแปด เซนนะครับ ตัวโต๊ะนะครับ ตัวโต๊ะด้านหน้าเนี่ยมันจะอยู่ประมาณราวๆอ่า อยู่ประมาณ ยี่สิบแปด เซนนะครับ ความกว้างของโต๊ะโต๊ะนะครับ ส่วนด้านหลังมันก็จะเป็นเว้าเข้ามานิดนึงนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูวิธีการพับเก็บโต๊ะนะครับ ซึ่งตัวพับเก็บโต๊ะเนี่ยก็ไม่ได้ยากเลย ค่อนข้างที่จะง่ายนะครับ ดันเหล็กล็อกนะครับ ขึ้นมาด้านบนนะครับ ดันเหล็กล็อกขึ้นมาด้านบนนิดหนึ่งนะครับ ก็ขอโทษทีดันลงไปด้านล่างแบบนี้นะครับ มันก็จะ โยนลงไปนะครับ ดันด้านล่างซ้ายขวาเลยนะครับ ทั้งทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ แล้วก็จะพับลงไปได้เลยนะครับผม พับลงไปแบบนี้นะครับ วิธีพับเก็บนะครับ ให้แนะนำให้ยกขาขึ้นมานิดนึงนะครับ แต่ระวังมันหนีบขานะครับ ให้ขาเราเนี่ย ดันนิดนึง แล้วก็ ซ้ายกับขวานะครับ มือซ้ายกับขวาดันเก็บเข้ามาลักษณะแบบนี้นะครับ มันจะดีดนะครับ มันจะดีดนิดนึงนะครับ แต่เราต้องระวังขาด้วยนะครับเราระวังมันจะหนีบขานะครับ ในการพับเก็บก็จะอยู่ในลักษณะแบบนี้นะครับ ค่อนข้างที่จะเล็กนะครับ กระทัดรัดไม่หนานะครับ ไม่หนา แล้วก็จะมีตัวหิ้วนะครับ ก็จะมีตัวหิ้วลักษณะแบบนี้ นะครับ น้ำหนักของเขาประมาณ ห้าจุดห้า โลก็ถือว่าน้ำหนัก สำหรับเก้าอี้พับที่เป็นภาคสนามอาจจะมีน้ำหนักนิดนึงนะครับ แต่ค่อนข้างที่จะแข็งแรงเนื่องจากโครงเขาเป็นเหล็กนะครับ วิธีกางนะครับ วิธีกางให้กางออกไปแบบนี้ลักษณะแบบนี้นะครับ ให้ยกลอยข้างหนึ่งก็ได้นะครับ หรือว่าเราจะไม่ยกลอยก็ได้นะครับ แล้วกดลงไปสองข้างนะครับ ซ้ายขวากดลงไปสองข้างพร้อมๆกันแบบนี้นะครับ ก็จะได้เก้าอี้ค่อนข้างที่จะสวยงามแล้วนะครับ วิธีกางโต๊ะนะครับ ก็ดันขึ้นมานะครับ แล้วก็เราก็ดัน ขึ้นให้มันเข้าล็อกนะครับ ให้มันเข้าล็อกลักษณะแบบนี้นะครับ ก็ได้เก้าอี้ภาคสนามที่นั่งค่อนข้างที่จะสบายนะครับ แถมวางแก้วน้ำได้นะครับ แถมวางแก้วน้ำแบบนี้ได้ด้วยนะครับผม ก็มีเก้าอี้สนามตัวดีๆของ Coleman แบบนี้สักตัวหนึ่งก็อยู่ในแคมป์ก็การนั่งคุยหรือว่าการทำกับข้าวทำกิจกรรมในแคมป์ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ทำให้ง่ายมากขึ้นนะครับ อย่างไรแล้วหากใครสนใจของ รุ่น Deck Chair ตัวนี้ติดต่อสอบถามกับทางร้าน CM Tactical ได้นะครับ ทางเรามีบริการจัดส่งทั่วทั้งประเทศนะครับ อย่างไรแล้วขอบคุณครับ